สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับคู่มวยก็ถือว่าจัดได้น่าดูค่ำคืนนี้นะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้มาแล้วฟุตบอลถ้วยครับ ยู ซี แอล ของยุโรปก็คือด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้มีหลายคู่นะครับไฮไลท์ที่เป็นการเจอกันกับระหว่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับมือกับทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งผมเมธาก็จะคัดเน้นๆให้เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับในด้านของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและมีลายเสียงให้ฟังฟรีๆมีลายเสียงให้ฟังฟรีๆรวมถึงลายราคาพิมพ์นะครับท่านสามารถสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับมีลายเสียงให้ฟังฟรีๆทุกวันนะครับกับไปด้านของกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองกับช่วงแรกวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตกันเลยนะครับจบจากในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ในด้านของมวยครับก็จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในด้านของมวยวันนี้ที่เวทีมวยนะครับรังสิตนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันระหว่างทางเจ้าไกลฤทธิ์นะครับดาบทิศบางลักเจอกับทางเจ้าเพชรคีรีนะครับเกียรตินิเวศครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับเจอกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ทางไกลฤทธิ์ได้ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนทางเจ้าครับเพชรคีรีลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับในด้านของมวยคู่นี้ราคาเหลือทางเจ้าไกลฤทธิ์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาเจ็ดสี่นะครับทางไกลฤทธิ์นี่เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีเปิดเกมเดินชนเบอร์มวยการผ่านมวยถือว่ามาก่อนส่วนทางเจ้าเพชรคีรีนี่ก็ถือว่าเป็นมวยกับประเภทอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงต้นๆรุ่นนับรุ่นนอกแต่ว่าไปปลายแรงปลายนะครับจะมักจะมีปัญหาในด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมชอบทางมุมแดงคือทางเจ้าไกลฤทธิ์ชอบทางไกลฤทธิ์นะครับมุมแดงวันนี้นะครับคู่ที่สองครับเพชรสายฟ้าครับปอประจักษ์ศรีเจอกับทางเพชรรุ่งเรืองครับสอแสงชัยมวยคู่นี้เจอกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เพชรสายฟ้าลดไป ศูนย์จุดเก้า ส่วนทางเจ้าเพชรรุ่งเรืองลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดหนึ่ง ครับทางเจ้าเพชรสายฟ้าครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบเก่งวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนดีนะครับมีหักเหลี่ยมพวงมาลัยด้วยส่วนทางเจ้าเพชรรุ่งเรืองเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงวงในสกูกดลงมายัดกดลงมาแทงแทงลึกแทงเจ็บนะครับแต่ว่าในด้านของอาวุธมวยความหลากหลายนั้นเพชรสายฟ้ามีมากกว่าคู่ที่สองชอบทางเพชรสายฟ้านะครับคู่ที่สามครับเรือนเพชรเล็กนะครับสิทธิ์ทองปอนด์วันนี้เจอกับทางเจ้าครับพลอยพิเศษนะครับต้นขนส่งมวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับทางเจ้าเรือนเพชรเล็กนี่มาขาดไป ศูนย์จุดสาม ส่วนทางเจ้าพลอยพิเศษขาดไป ศูนย์จุดสาม เช่นกันนะครับราคาเลทเปิดครับเสมอเรือนเพชรเล็กนะครับในด้านของทางเจ้าเรือนเพชรเล็กนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับมวยซ้ายจัดจ้านไอคิดสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบดีนะครับส่วนทางเจ้าพลอยพิเศษเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีนะครับมวยคู่ที่สามครับผมชอบมวยรองคือคือทางเจ้าพลอยวิเศษนะครับและคู่สี่วันนี้ครับซุปเปอร์บอลครับเกียรติฉัตรชัยเจอกับทางเจ้าสิงห์นะครับก้องสีมวยไทยมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับซุปเปอร์บอลลดไป ศูนย์จุดสาม ส่วนทางเจ้าสิงห์นี่ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยคู่นี้นะครับทางซุปเปอร์บอลนี่เข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีเชิงไม่สนชนอย่างเดียวส่วนทางเจ้านะครับสิงห์ก้องธนีมวยไทยเป็นมวยสไตล์ครับอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงต้นๆรุ่นนับรุ่นน็อกนะครับมวยคู่ที่สี่วันนี้ครับผมชอบทางเจ้าซุปเปอร์บอลครับเกียรติฉัตรชัยนะครับกับไปด้านของมวยวันนี้นะครับอ่ะในด้านของวันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทวนให้ทราบอีกครั้งคู่หนึ่งครับผมชอบทางไกลฤทธิ์นะครับดาบทิศบางรักนะครับคู่ที่สองครับผมชอบทางเจ้าครับเพชรสายฟ้านะครับปอประจักษ์ศรีนะครับคู่ที่สามผมชอบมวยรองพลอยวิเศษครับต้นขนส่งนะครับคู่ที่สี่ผมชอบทางซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยนะครับอ่ะการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับที่เวทีมวยรังสิตครับจบลงในเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงต่อไปครับเข้าสู่เรื่องของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคัดเน้นให้เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับไฮไลท์เป็นการเจอกันกับระหว่างทางเรอัลมาดริดบนสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเจอกับทางดอร์ทมุนด์นะครับอย่าลืมนะครับสนอกสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกลุ่มกีฬามวยพักยุ่งทั้งแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างมีรายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆรายราคาพิมพ์และข้อมูลฟุตบอลนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ช่วงแรกหรือช่วงที่สองเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ